สวัสดีค่ะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นใช้ AI Chatbot แต่ยังนึกไม่ออกว่ามันจะต้องเริ่มยังไง แล้วรู้สึกว่ามันจะยากเกินไปหรือเปล่า ใช้ยังไงมันถึงจะคุ้มใช้ตัวไหนดีคำถามเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เอาแค่ให้พอเราเริ่มต้นได้เท่านั้นเอง เข้าใจพื้นฐานก่อนว่า AI Chatbot มันคืออะไร AI Chatbot จริงๆ เวลาใช้งานเนี่ย มันก็ใช้งานเหมือนเราใช้งานอินเทอร์เน็ต ใช้งาน Google Search ธรรมดาทั่วไป พิมพ์พิมพ์เข้าไปแล้วให้มันตอบมานะคะ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มันมีความอัจฉริยะมากค่ะ มันถูกออกแบบมาว่าให้มันสามารถคุยโต้ตอบกับเราได้เหมือนมันเป็นคนคนหนึ่ง แต่มันเจ๋งกว่าคนตรงที่ว่ามันมีฐานข้อมูลใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ เหมือนคุณนึกถึงว่ามีห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และ AI Chatbot เหล่านี้คือคนที่อ่านหนังสือเหล่านั้นหมดทุกเล่มแล้ว แล้วมันมีข้อมูลมากในหัวเพียงพอที่จะประมวลออกมาและให้คำตอบเจ๋งๆกับเราได้ ซึ่ง AI Chatbot คุณสามารถทั้งให้ข้อมูลกับเราก็ได้ ระดมไอเดีย brainstorm ให้ความคิดสร้างสรรค์ยังไงให้ได้ มันสามารถจัดการแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลได้ เรื่องการวางแผนให้คำแนะนำต่างๆ เราจะทำอันนี้ดีหรืออันนั้นดีให้มันวิเคราะห์แต่ละ choice สิหรือให้เสนอทางเลือกมาให้เราสิ หรือด้านภาษาก็ทำได้ดีมากนะคะ เรื่องการแปลภาษาแล้วก็แก้คำผิดต่างๆ หรือว่าช่วยปรับเปลี่ยนโทนเสียง เพราะฉะนั้นจากความสามารถที่มันค่อนข้างกว้างและจากข้อมูลมโหฬารมหาศาลที่มันมีเนี่ย มันทำให้ขอบเขตการตอบคำถามของเราเนี่ยมันหลากหลายมาก แสดงว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหรือใช้ชีวิตในสไตล์ไหนเนี่ย มันจะต้องมีสักเรื่องหรือหลายเรื่องแหละที่ AI Chatbot จะเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครสั่งซื้อชุดคำสั่งสำเร็จรูปของ Sheetable ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว AI Prompt Mastery for Content Creator หรือว่าตัวอื่นๆที่กำลังจะตามออกมาเรื่อยๆเนี่ยคุณก็สามารถใช้ชุดคำสั่งสำเร็จรูปเหล่านั้นในการแชทในการส่งข้อความไปถามกับตัวแชทบอทต่างๆได้ ซึ่งในที่นี้เรายกตัวอย่างมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อเนี่ยคุณจะได้เป็นคู่มือแบบละเอียดไปด้วยนะคะ เราจะยกตัวอย่างมา แปด เครื่องมือหรือ แปด เว็บไซต์ด้วยกันเพื่อให้คุณได้ไปทดลองใช้งานในแต่ละเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์เริ่มต้นใช้งานได้ฟรี ถ้าเกิดว่าคุณชอบคุณจะไปต่อคุณก็ค่อยสมัครจ่ายเงิน Subscription กับเขาไปนะคะเราจะพูดถึงรายละเอียดแค่คร่าวๆประมาณนี้เองนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเวลาเราจะเลือกใช้เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือทดลองใช้มันเลยค่ะ อันเนี้ยเราเปิดแท็บค้างไว้ ห้า แท็บด้วยกัน ซึ่งแต่ละแท็บก็คือ เอ ไอ แต่ละตัวนะคะ คำถามคำถามเดียวกันก็จะได้คำตอบที่แตกต่างกัน หรือแม้แต่ตัวเครื่องมือเดียวกันยี่ห้อเดียวกันอย่าง ChatGPT เหมือนกัน ในการถามแต่ละครั้งมันก็ตอบไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เริ่มเข้ามาที่ ChatGPT ก่อนบางอันเนี่ยมันไม่ได้เรียกร้องให้เราลงชื่อเข้าใช้ตั้งแต่แรก คือหมายถึงว่าถามคำถามเลยก็ได้ แต่บางอันมันก็เรียกร้องให้เราลงชื่อเข้าใช้ทันที ซึ่งการลงชื่อเข้าใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ แต่ที่จะแนะนำก็คือว่าปกติแล้วโดยทั่วไปพื้นฐานนะคะ ถ้าอีเมลไหนเราใช้เกี่ยวกับการเงิน เราจะไม่เอามาลงชื่อเข้าใช้ในอีเมลที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการเงินอะหรืออีเมลที่มันสำคัญอย่างเช่นเราใช้ในการสร้างช่อง YouTube ใช้สร้างเพจ Facebook อีเมลที่ไม่อยากให้มีการเข้าถึงมากนัก อันนั้นเราแยกออกไปนะคะ ส่วนอีเมลที่เราจะมาใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานอย่างเงี้ย เราควรจะแยกออกมาเป็นอีเมลหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณแยกแบบนี้เนี่ย เวลาคุณจะมาลงชื่อเข้าใช้ คุณจะได้ไม่กลัวว่าเฮ้ยมันจะโดนแฮ็กเรื่องเงินเรื่องอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเราแยกอีเมลไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องกังวลมากนะคะอ่ะ อันนี้เป็นของ ChatGPT เดี๋ยวเราจะลองเริ่มถามเขาดูว่า ฉันเพิ่งเริ่มต้นใช้ AI Chatbot ยังไม่รู้ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง ฉันอยากให้คุณช่วยจัดการงานยุ่งๆ ชีวิตยุ่งๆ ของฉัน ให้เรียบร้อยขึ้น คุณทำอะไรได้บ้างอ่ะ อันเนี้ยในเบราว์เซอร์ Chrome เนี่ยเคยลงชื่อเข้าใช้อีเมลนี้ไว้แล้ว มันก็เลยลิงก์เข้ามานะคะ แต่ใครที่ยังไม่เคยลงชื่อเข้าใช้เนี่ย ก็ต้องกดลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะคะ มันจะมีปุ่มลงชื่อเข้าใช้อยู่ อันนี้เดี๋ยวลงชื่อออกให้ก่อน กดล็อกอินนะคะ ปกติพื้นฐานอย่างเงี้ย ก็จะแนะนำว่าลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Gmail แล้วก็ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome มันก็จะง่ายนะคะประวัติที่เราเคยถามไว้ก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ช่วยจัดการชีวิต อันนี้คือล่าสุดอยู่บนสุดเนาะ เขาก็จะบอกต่อมาว่า สิ่งที่เขาช่วยทำได้ก็คือตารางงานการจัดเวลาการจัดการงานที่ต้องทำ อันนี้มันเป็นตัวอย่างของการตั้งคำถามที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันลอยๆกว้างๆไป แต่อันนี้จะทดลองใช้ให้ก่อนเท่านั้นนะคะ ทีนี้มา Claude เอ ไอ Claude เอ ไอ เนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมในคนทำคอนเทนต์นะคะ เพราะว่าให้ข้อมูลที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงเลยทีเดียว วิธีการใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้นะคะ Continue with Gmail นะคะ with Google Continue อ่ะ เดี๋ยวลองวางคำถามเดิมเข้าไป อ่ะ เขาจะ list มาว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ตอบไม่เหมือนกันนะคะ จริงๆแต่ละอันเนี่ย ถ้าเกิดเราถามใหม่ เปิดคำถามใหม่มันก็ตอบไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ถามคำถามเดิมกับหน้าใหม่นะ เวลาเราจะขึ้นหน้าใหม่เราก็กดมากดปุ่มที่มันเด่นสุดข้างบนนะคะ ที่เขียนว่า ChatGPT มันก็จะขึ้นหน้าใหม่ให้เรา และรายการที่เราเคยถามไว้เก่าๆ มันก็จะต่อแถวเรียงกันมาอยู่อย่างนี้นะคะ เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่มันตอบสั้นนิดเดียวนะคะ อันนี้ตอบยาวขึ้นแล้ว ซึ่งปกติถ้าเกิดว่าคำตอบที่ไม่ถูกใจเราเนี่ย เราสามารถพิมพ์บอกนะว่า เออ คุณตอบสั้นไปยาวไป คุณใช้คำศัพท์ยากเกินไป เราสามารถคอมเมนต์เขาได้นะคะ แล้วก็รวมถึงเราสามารถกดให้เขาตอบใหม่ก็ได้ มาลองอีกตัวหนึ่ง Gemini นะคะ Gemini เป็นของ Google และตอนนี้เราใช้ Google Chrome อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ลงชื่อเข้าใช้ให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ กดเริ่มใหม่ กดบวก New Chat ใส่คำถาม Enter เห็นไหมคะ ง่ายๆ เหมือนกับใช้ Google Search เลย Meta AI อันนี้ของ Facebook นะคะ Facebook เขาก็จะให้ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Meta นะคะ แต่ตอนนี้เราจะยังไม่ลงชื่อเข้าใช้ เราก็จะใช้โดยที่ยังไม่ต้องล็อกอินก็ได้ ต่อไป Microsoft เป็น Microsoft Bing นะคะ อันนี้ก็ใช้โดยยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้เหมือนกัน แต่ว่าคุณต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยมันจะไม่บันทึกประวัติการแชทของเรานะคะ เพราะฉะนั้นลงชื่อเข้าใช้ก็ย่อมดีกว่า เพราะข้อมูลจะได้ไม่หายไป วิธีการเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนตัวชุดคำสั่งสำเร็จรูปมีอยู่เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เราไม่ต้องคิดเองว่ามันมีคำถามอะไรได้บ้างนะในการทำงานงานนี้ อย่างที่เปิดอยู่เนี่ยก็คือเป็นของสำหรับ Content Creator ซึ่งแบ่งไว้แล้วแต่ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันถามอะไรได้บ้าง ขั้นตอนหาข้อมูล การปรับปรุงข้อมูล เจาะลึกข้อมูล เพื่อให้มันได้เนื้อหาออกมาเนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรที่เกิดขึ้นในการเกลาเนื้อหานั้นบ้าง และมันมีคำสั่งที่เราใช้อะไรได้บ้าง ถ้าเรามี guideline แบบนี้มันก็จะดีกว่าที่เราต้องมานั่งนึกขึ้นมาใหม่เองนะคะ พวกชุดคำสั่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นไปอีก จากการมี AI Chatbot มันง่ายอยู่แล้ว แต่การมี AI Chatbot ที่ต้องระวังคือการถามคำถามไปเรื่อยๆที่คำถามนั้นนะมันเป็นคำถามที่ไม่มีโครงสร้างเลยถามไปแล้วมันได้ข้อมูลมหาศาลที่มันใช้การไม่ได้อะมันเท่ากับว่าคุณจะนั่งเสียเวลามากเลยนะคะ มาถึงตอนนี้ใครอยากเริ่มต้นใช้ เอ ไอ ไปลองใช้ฟรีได้เลย ชอบตัวไหนก็ค่อยสั่งซื้อนะคะ ส่วนใครต้องการสั่งซื้อชุดคำสั่งสำเร็จรูปจาก Sheetable สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ at Sheetable ค่ะ